โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox map Blox Fruits นั่นเองนะครับผมในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้หลายคนขอพี่มานะครับสำหรับเรื่องการ ของสุ่มนะครับเผ่า วี สี่ ในราคา ห้าสิบเก้า บาทแบบไม่มีเกลือนะครับย้ำว่าไม่มีเกลือนะครับบอกเลยว่าพี่เล่นอยู่ก็คือจะเป็นรหัสนี้เนี่ยจะอยู่ในส่วน ห้าสิบเก้า บาทเลยนะครับใครอยากได้อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับแอดมินเนี่ยเขาให้รหัสนี้มารีวิวนั่นเองนะครับแต่ว่ารหัสนี้เนี่ยก็คือใส่สต็อกไปในเว็บเรียบร้อยแล้วครับใครที่ดวงดีก็คือจะได้รหัสนี้ไปเลยนั่นเองครับนี่นะครับมีโอกาสแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะสำหรับโอกาสที่จะได้เผ่า วี สี่ ตึงๆนะครับลุ้นได้ทุกเผ่านะครับแล้วก็สำหรับขั้นนะครับก็คือจะอยู่ขั้นที่หนึ่งในส่วนของทุกรหัสเลยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ครับทีนี้มาเหมือนเดิมครับก่อนเปิดคลิปก่อนจะไปรีวิวรหัสนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ขอไปสุ่มผลปีศาจกันก่อนนะครับก็ได้สูตรจากน้องคนหนึ่งนะครับสลับโลกที่สามเนาะก็คือเขาให้วิ่งรอบเสาตัวนี้นะครับอ่ะหนึ่งรอบโอเคพี่ก็จะวิ่งเลยนะครับหนึ่งรอบแล้วก็ กระโดดหน้าคนสุ่มนะครับสามทีนะอ่ะพี่จะทำตามเขาเลยนะครับหนึ่งสองสามนะครับแล้วก็วิ่งรอบคนสุ่มเนี่ยสองรอบโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงปั๊บโอเคจากนั้นเขาบอกว่าสุ่มได้เลยนะครับผมใครที่มีสูตรอันไหนเด็ดๆนะครับสูตรผลหลักล้านเนี่ยก็คอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยแล้วกันนะครับมาแต่พี่จะสุ่มไปเลยแล้วกันดูซิว่าเราเนี่ยจะได้ผลอะไรนั่นเองนะครับมากดซื้อไปปุ๊บโอ้โห ได้ผลระเบิดไปครับผมนี่ผลบอมนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเก็บรหัสนี้ไว้เก็บผลนี้ไว้ใน ไอเทมนี้ได้ไหมโอ้โหเรียบร้อยผลเต็มครับผมโอเคแล้วกดวางไปเลยแล้วกันนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวพี่ขอมารีวิวทางด้านของรหัสเผ่า วี สี่ รหัสนี้กันก่อนนะครับอย่างแรกสังเกตก็รู้นะครับว่าเป็นเผ่าอะไรนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมเห็นปีกข้างหลังไหมนี่เลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของเผ่าสกายเปียนั่นเองนะครับเราสามารถเช็คตรงนี้ได้นะครับนี่ปะ อ่าโอเคนะครับแล้วก็ ทีนี้เดี๋ยวพี่จะเริ่มจากหมัดเลยแล้วกันนะครับก็จะเป็นหมัดดากอนนะครับ mastery หกร้อยตึงๆนะครับตันๆเลยนะนี่ mastery หกร้อยใช้ได้ทุก skill นะครับ โอ้ยตึงๆนะครับจากนั้นก็จะมีผลมืดนะครับนี่ผลมืด ผลมืดครบทุก skill เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น skill Z skill X skill C นะครับ skill V นะครับแล้วก็จะมี skill F นั่นเองโอ้ ครบเต็มระบบแน่นอนนะครับสำหรับผลมืดตื่นนั่นเองนะครับตื่นไม่ตื่นนะพี่พาเช็คไปดูข้างบนนะว่ามันจะตื่นจริงหรือเปล่านะครับอ่ะเช็คตรงที่ เอ็น พี ซี Awakening นะครับปุ๊บ ครบทุก skill นะครับไม่ว่าจะเป็น skill Z skill X C V F นะครับอ่าครบทุก skill เลยนะครับทีนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูทางด้านของไอเทมกันบ้างว่ามีอะไรเด็ดๆกันบ้างนะครับสำหรับไอเทมเนาะอย่างแรกเดี๋ยวพี่จะพาไปดูทางด้านดาบคู่โอเด้งนะครับ mastery ห้าร้อยเก้าสิบเก้าฟาร์มอีก mastery เดียวก็เต็มแล้วนะครับก็คือตันเลยนะครับแล้วก็เคียว mastery ตันครับผมตึงๆแล้วก็จะมีดาบไซเบอร์มีดาบยามามีดาบซูชิตะนะครับมีพระคมคาตาคุรินะครับมีอะไรอีกอู้ผลแดงก็มีนะครับผมผล control ผล gravity นะครับผลตีนหมีนะครับผมดูเต็มเลยผลพระก็มีนะครับผมจัดจัดนะครับสำหรับเผ่า V.4 ตึงๆนะครับแต่ว่าเป็นขั้นที่หนึ่งนะนะครับในส่วนกล่องสุ่มห้าสิบเก้าบาทไม่มีเกลือนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกว่าไม่มีเกลือแบบไหนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพี่จะบอกวิธีการสุ่มด้วยนั่นเองนะครับโอเคทีนี้เรามาดูที่เงินเบรีกันบ้างนะครับเงินเบรีสามสิบสามล้านนะครับเงินเฟกไม่เงินม่วงเนี่ย เจ็ดพันเอ็ด นะครับเลเวลตันนะครับย้ำว่าเลเวลตันก็จะประมาณนี้สำหรับรหัสนี้ตึงๆนะครับฮาคิสังเกตมีนะครับผมนี่แล้วก็จะมีฮาคิสีลุ้งนะครับนี่เปิดให้เห็นกันเลยนะครับตึงๆรหัสนี้บอกเลยว่าตึงๆแน่นอนสำหรับเผ่า V.4 นะครับอยู่ที่ดวงเราว่าจะว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมมีโอกาสแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับในส่วนกล่องสุ่มตัวนี้จะเป็นยังไงมาตามพี่มาดูเลยนะครับลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับเว็บ Red Shop เองมาดูกันเลยนะครับผมนี่นะครับตอนนี้พี่ก็เข้ามาในส่วนเว็บ Red Shop เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมาชิกเขา หกหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับโอ้โหโคตรเยอะเลยนะครับเกือบแสนแล้วนะครับผมทีนี้เรามาดูกันที่นะครับไก่ตันสุ่มไก่ตันเผ่า V.4 ไม่มีเกลือตรงนี้เลยนะครับนี่นี่หลายคนอยากให้พี่สอนในส่วนนี้นะครับว่าไม่มีเกลือเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับเราจะได้รหัสยังไงนะครับแล้วก็เผ่า V.4 มีโอกาสได้ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราต้องสุ่มแบบไหนนั่นเองนะครับก็จะเป็นปกแรกเลยตรงนี้เห็นไหมเขาเขียนไว้ชัดเจนตัวแดงๆตัวใหญ่ๆเลยนะครับไม่มีเกลือนะครับย้ำว่าไม่มีเกลือนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับวิธีการสั่งซื้อก็ง่ายๆครับผมให้เรากดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ามานะครับจากนั้นก็กดสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบอะไรให้เรียบร้อยนะครับแบบนี้เห็นไหมที่สมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราก็กดเติมเครดิตตรงนี้เติมเงินตามเมาส์พี่เลยนะครับจากนั้นกดที่อั่งเปาแล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็ทำลิงก์ซองอั่งเปาเข้ามานะครับก็ง่ายๆครับผมทำในแอป True Money Wallet นะครับใครที่อยากซื้ออยากสุ่มไก่ตันห้าสิบเก้าบาทก็เติมเข้ามาเติมเท่าไหร่ก็เติมเข้ามานั่นเองตามงบน้องๆเลยนะครับอยู่ที่น้องสะดวกนั่นเองจากนั้นก็กดมาที่หน้าแรกถ้าเราเติมเครดิตเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมอ่านประกาศเขาด้วยนะครับว่าเขาให้ทำอะไรนะครับแล้วก็ประกาศข้างล่างด้วยนั่นเองครับทีนี้วิธีการซื้อก็ง่ายๆเลยนะครับเราก็มากดสั่งซื้อตรงนี้เห็นไหมนะครับอ่าเดี๋ยวพี่ขออธิบายก่อนว่าถ้าเราไม่ได้เผ่า V.4 เนี่ยเราจะได้เป็นไก่ตันธรรมดาแทนนั่นเองนะครับก็คือแบบไม่มีเกลือสุ่มยังไงก็ได้รหัสประมาณนั้นในสต็อกมี หนึ่งพันแปดร้อย โอ้โหสุ่มกันจนเหนื่อยประมาณเนี้ยครับแต่ว่าก็มีโอกาสได้นะ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ก็อ่าเข้าอ่าประมาณ สองร้อยสามร้อย อยู่ที่ดวงแล้วก็จังหวะของเรานั่นเองนะครับบอกเลยว่ามีคนได้ไปเยอะแล้วเขามีรีวิวในหน้าเพจด้วยนะสำหรับคนที่สุ่มได้ไปแล้วนั่นเองครับมาเดี๋ยวพี่จะซื้อให้ดูวิธีการกดสั่งซื้อก็ง่ายๆเลยนะครับก็กดสั่งซื้อตรงนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็เลือกจำนวนว่าเราจะเอากี่ ไอ ดี นะนะครับสมมุติพี่เอา เอ่อสอง ไอ ดี แล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ซื้อแจกน้องๆเลยถ้าพี่ได้เผ่าพี่ก็แจกน้องๆเลยนะครับสำหรับสองรหัสนี้เนาะก็คืออย่าลืมอ่านคำเตือนด้วยนะเขาบอกว่าอย่าลืมอ่านคลิปตั้งแต่เริ่มซื้อจนเข้าสู่รหัสถ้าเข้าไม่ได้ในส่วนคลิปแรกคลิปเดียวเนี่ยที่อัดคลิปมายาวๆเนี่ยเราก็สามารถเคลมเป็น ไอ ดี ใหม่ได้นั่นเองนะแต่ว่าต้องทำตามกติกาเขาด้วยนั่นเองนะครับมากดสั่งซื้อไปเลยนะครับจากนั้นก็กดตกลงครับเรียบร้อยจากนั้นมันจะเด้งไปประวัติเลยนะครับเป็นสอง ไอ ดี นี้เลยนะครับโอ้โหเราไม่ได้เผ่านะครับแอดมินเขาบอกว่าถ้าได้เผ่าเนี่ยเขาจะวงเล็บไว้ข้างหลังนะครับคุณได้เผ่า V สี่ นั่นเองนะครับเขาจะบอกแบบนี้แต่ว่านี้ไม่มีวงเล็บข้างหลังก็คือเราจะไม่ได้เผ่านะครับเราจะเป็นไก่ตันธรรมดาก็คือไม่เกลือนั่นเองนะครับสองรหัสนี้พี่แจกเลยนะครับย้ำว่าสองรหัสนี้พี่แจกฟรีๆใครอยากได้ก็เอาไปเล่นได้เลยนะครับผมแจกฟรีๆใครไวใครได้นั่นเองนะครับอย่าลืมเอาไปใส่กันด้วยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับวิธีการซื้อไก่ตันนะครับผมการสุ่มไก่ตันแบบไม่มีเกลือพี่อธิบายไปหมดแล้วแล้วก็จะมีสุ่มไก่ตันหนึ่งบาทแล้วก็มีไก่ตันหกหมัดการันตีคือซื้อปุ๊บได้เลยนะครับหนึ่งบาทก็คือสุ่มนะมีโอกาสได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สำหรับใครที่อยากซื้อเผ่า V สี่ เผ่าเงือกตอนนี้มีเผ่าเงือกนะจะสลับไปเรื่อยๆเห็นแอดมินบอกมานะครับผมตอนนี้มีในสต็อกแปด ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ละห้าร้อยเก้าสิบเก้า point แล้วเราก็จะมีโมจิตื่นดาบคู่โอเด้งโอ้โหแย่มากมายเลยนะครับผมปลอดภัยแน่นอนการันตีจากช่องพี่ได้เลยลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้แหละนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับเผ่า V สี่ ข้างในกล่องสุ่มห้าสิบเก้าบาทก็คือจะมีประมาณนี้นี่นี่นี่มีประมาณที่พี่รีวิวนี่แหละนะครับอยู่ที่ดวงใครจะได้ของดีนะครับก็ต้องไปลุ้นเอานะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับกับคำว่าสวัสดีครับ